วันนี้มาร้านเผ็ดมาร์คครับ ประสบความสำเร็จได้ไงกับเมนูแค่กะเพราเพียงอย่างเดียว
เปลี่ยนป้ายจาก close เป็น open ปุ๊บร้านก็จะเต็มตั้งแต่นาทีแรกแล้วก็จะเต็มอย่างเงี้ยไปจนร้านปิด ถ้าพูดเรื่องธุรกิจนะเผ็ดมาร์คคืนทุนที่ลงทุนตั้งแต่เดือนที่สาม
ฮะ สามเดือนคืนทุนเหรอ ทำไมทำได้ไม่ต้องอ้อมค้อม สวัสดีโลด
สวัสดี
เคยเป็นดาราหรือเปล่า
ไม่เคยครับ
กล้องอยู่นี่อย่าหันหลังให้กล้องโอ้โหนี่มันเป็นพิธีกรคนใหม่ของเรานี่คือเชฟเทียนแห่ง
อยาก เอา
Top Chef Thailand
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาร้านอะไรครับ
วันนี้มาร้านเผ็ดมาร์คครับ
ปกติรายการของเรานั้นจะมาช่วยร้านอาหารที่ประสบปัญหามีวิกฤต
แต่วันนี้
วันนี้
เราจะมาร้านที่เขาประสบความสำเร็จทั้งๆที่เขามีเมนูแค่อย่างเดียว
ให้สอนมึงมาเนี่ยอีเล่พี่มึงมาเหรอ
คือ กะเพรา
โอ้ยเฮียนี่ไม่สนใจกูด้วย
วันนี้ร้านแรกเป็นร้านเผ็ดมาร์คของพี่แทน
ร้านของ ไม่ร้านเนี่ยเผ็ดมาร์กเนี่ยมีหุ้นส่วนทั้งหมดสี่คนหุ้นส่วนของเรามีมาร์ควินรู้จักมาร์ควินไหมครับยูทูบเบอร์หนึ่งห้าของโลก
อ่า ไม่เผ็ดไม่กิน
สองก็คือป๋าเทพผู้ชายหลั่นล้าแล้วก็พี่แทนไอแทนแล้วสี่คือเชฟกิ๊ก
อ่า โอ้โหยอดฝีมือทั้งนั้นทั้งสี่คนร้านเขาเนี่ยไม่ได้จะมากินได้ง่ายๆนะ
ทำไม
โอ้โหแถวโคตรยาวนี่เรามาตอนเช้าเขายังไม่เปิด
ไป
สวัสดีครับคุณแทน
แต่งตัวอะไรมาเนี่ย
ให้มาเป็นพิธีกรผมก็ให้เกียรติทั้งรายการไม่น่าเชื่อว่าเป็นแบบนี้
วันนี้เราเปิดให้ก่อนเราเปิดให้ก่อนตั้งแต่ยังไม่เปิด เพราะว่านี่คือรายการของฮีโร่ เอาจริงถ้าเกิดแบบมาแค่เทียนชัยหรือแบบพี่พี่ชัยนะไม่เปิดนะนี่ฮีโร่มาด้วย
ผมใส่สีดำมาเพื่อ We Hero เลยวันนี้
ไอ้แบรนด์เขาสีส้มไป
สีส้ม ก่อนที่มึงจะรู้ว่าร้านกะเพราร้านนี้ทำไงให้คนจากทั่วทั้งโลกมาที่นี่ไปชิมก่อนเลยเอาทุกอันเว้ย
ไม่คุยไม่คุยกับกูเหรอ
เอาดู สั่งไปเลยทุกเมนู
อ่าทุกเมนู
ผมเคยมาแล้ว รอบหนึ่ง
เฮ้ยทำรายการเป็นปะเนี่ยกล้องอยู่นี่อย่าหันหลังให้กล้อง
มึงนี่ไม่รู้เรื่องพวกมันเหี้ยหันหลังให้กล้องเนี่ย
ผมอยากดูเมนูเขา
หมุนตัว
เมนูถืออย่างนี้
หยิบเออหยิบเมนูแล้วหมุนเออเทียนเทียนหยิบเมนูแล้วหมุนตัว
จริงๆจิตวิทยาของร้านเนี้ยผมเคยฟังมาคร่าวๆแล้วนิดนึงการเลือกใช้คู่สีของเขาเนี่ย ก็มีผลต่อการขาย
ไม่สัมภาษณ์กูด้วย
เป็นไง
พูดเอง
เขา
พิธีกรต้องเปลี่ยนละ
แต่
มือหัดหันหน้าให้กล้องก่อน เนี่ยหันหลังให้กล้องอีกแล้วมึงมานั่งฝั่งนี้มึงมานั่งฝั่งนี้
เฮีย เป็นเฮียอะไรวะ มึงโอ้ตายกูเหนื่อย
เอากลับทุกก่อนอื่นกลับสวัสดีกลับสวัสดีกลับสวัสดีแขกรับเชิญก่อนนะครับกลับสวัสดีคุณแทนครับ
โบราณเนี่ยมันเอาที่หายแต่รายการเขาไม่เอาอย่างนี้
นี่เขามาจากอะไรช่องเหรอ
เฮีย
กราบมีกราบด้วยนะไม่ได้สวัสดีกราบสวัสดีอย่างนี้เหรอ
ดูแต่งตัวก็รู้เขาเป็นคนสุภาพ
ตอนแรกที่เราคุยกันว่าคอนเซ็ปต์เทปเนี้ยเราจะสลับเอาพิธีกรหนึ่งคนมาแทนแล้วเราจะวนไปสัมภาษณ์พิธีกรหลักว่าทำธุรกิจยังไงถูกไหม
ใครคนเลือกไอเทียนชัยรู้ไหม
กูขอโทษ
พี่เป็นคนเลือก
กูขอโทษคือเฮียโน้ตมี list มาเต็มเลยในบรรดาแบบน้องๆที่รักเนี่ยเราก็ว่าเฮ้ยเทียนเฉิดฉาย
เออ
มันมามันมา
อยู่
มันมามันมามันมา
มันมามันมา มันมาแต่เราไม่น่าเอามันมา
มันมาทำไมก่อน
พอมันมาแล้วตอนนี้มันไปแล้วนะ
เปิด สิบโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มพอ เก้าโมงสี่สิบห้า เก้าโมงห้าสิบอ่ะจะเริ่มมีนักท่องเที่ยวลงจากรถไฟฟ้ามาแท็กซี่มาแกร็บเปลี่ยนป้ายจาก close เป็น open ปุ๊บ ร้านก็จะเต็มตั้งแต่นาทีแรกแล้วก็จะเต็มอย่างเงี้ยไปจนร้านปิด
เฮ้ยแข่งมาแล้วเหรอ
เห็นไหมมึงหันหลังไปมาแล้ว
จริงๆ อี พี นี้เนี่ยต้องการมาร้านนี้มากเพราะอยากรู้ว่าประสบความสำเร็จได้ไงกับเมนูแค่กะเพราเพียงอย่างเดียว
เออ
ตอนเนี้ยพี่แทนทำได้เนี่ยพี่แทนช่วยต้องแชร์ประสบการณ์ให้กับ บรรดาผู้ชมทั้งหลายได้รู้ว่าเอ้ยถ้าเรามีเป้าหมายการเดินทางของเรา มันต้องการสร้างเป้าเดินทางกระดกกระแดกไงทำยังไงมันถึงไปถึงเป้าหมาย
เรื่องธุรกิจนะ
เออ
เผ็ดเผ็ดมาร์คเผ็ดมาร์คคืนทุนที่ลงทุนตั้งแต่ เดือนที่สาม
ฮะ สามเดือนคืนทุนเหรอ
สามเดือนคืนทุน
ทำไมมันถึงทำได้
สำคัญที่สุดเลยของการเริ่มต้นธุรกิจใช้คำว่าเริ่มต้นนะ
อืม
คือการประมาณตน แล้วก็การทำตัวเลขต่างๆเช่นถ้าเกิดภาษาธุรกิจเรียก feasibility หรือทำความน่าจะเป็นไปได้ในการที่จะเกิดธุรกิจขึ้น เช่นถ้าเราเช่าที่เท่านี้เราลงทุนเท่านี้ เราขายเท่านี้เราจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการได้เงินเท่านั้นกลับมา cover เงินลงทุนเท่านี้เผ็ดมาร์คเริ่มจากเช่าที่แค่ สิบหกตารางเมตรครับเราเราประมาณตนมากเราทำเล็กมากสิบหกตารางเมตรเผ็ดมาร์คเริ่มจากเงินลงทุนแบบไม่กี่แสนบาทเพราะฉะนั้นเมื่อเราลงทุนต่ำมากเราเช่าที่ถูกมากเรา
อืม
fixed cost ต่ำมากไม่ว่าจะเป็นคนมีแค่สองคนในวันแรกๆเราเลยสามารถคืนทุนได้เร็วอันนี้อยู่ที่แบบถ้าเกิดจะทำธุรกิจอยากให้ อยากให้ประมาณตน
ผมมองว่าเรื่องนี้นะเกิดจากพี่แทนตั้งราคาที่ ผมว่าราคาที่มันโอเค คือทุกอย่างในการทำผมว่าธุรกิจอย่างพี่แทนทำมันเนี่ย คือที่จะบอกว่าโอเคลงทุนเท่านี้ capacity เท่านี้อะไรเท่านี้ fix เท่านี้อะไรก็แล้วแต่ถ้าราคาต่อหัวเขาคำนวณออกมาแล้วแม่ง cover แล้วทำได้ดีนะ มันก็จะเร็วแบบนี้วันนี้ทุกคนรู้นะรายการวันนี้เรามาถ่ายเพราะว่าร้านที่ประสบความสำเร็จเราอยากให้พี่แทน sharing ผมถามว่าจากเป้าที่พี่แทนเริ่มต้นไว้เนี่ยวันนี้มันเดินมาถึงตรงไหนละ
วันนี้เดินมาถึงจุดที่ที่ก็พูดได้เต็มปากว่าโลกรู้แล้วเมืองไทย ไม่ได้มีแค่ผัดไทยกับต้มยำกุ้งเพราะว่าเรามีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเฉลี่ยมายืนต่อคิวแบบนี้ตั้งแต่เปิดถึงปิดอ่ะ
ไม่ได้มีแค่ อ่า
วันหนึ่งก็วันละหลายร้อยคน
อืม
ทุกวันก็คนรู้แล้วแหละว่าคนไทยกินกะเพราฝันแรกที่อยากให้โลกรู้อ่ะมาแล้ว
อืม
มาถึงแล้วแล้วก็แล้วก็เกินฝันไปเยอะมากแล้ว
ว่าราคาที่เขาขายเนี่ย วันนี้กะเพราจานหนึ่งหนึ่งร้อยสิบเก้าร้อยร้อยยี่สิบเก้าร้อยห้าเก้าร้อยสี่เก้า เวลาทำธุรกิจที่แม่งมีราคากลาง ราคากลางว่ามึงเดินไปข้างๆเนี่ยกะเพราขายห้าสิบบาท แต่ร้านเนี้ยมึงทำราคาไปเนี่ยสองร้อยอ่ะยืนพื้นร้อยห้าเก้าเอเวอเรสต์ เรายังอยู่ได้เพราะอะไรครับพ่อ
ข้อนี้คือข้อที่ผมสงสัยมาก เพราะตัวผมเองเปิดร้านข้าวขาหมู และมันมีเพดานราคาของอาหารในแต่ละอย่าง ข้าวขาหมูได้ห้าสิบบาทหกสิบบาท มาขายห้าร้อยอย่างเงี้ย จะไปขายได้ยังไง
พ่อต้องบรรยายให้โลกฟังว่าราคากลางห้าสิบพ่อทำร้อยห้าเก้าทำไมพ่อยืนอยู่ได้
เนี่ย ข้อนี้เลย
มันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะอย่างแรกก็ location base ก็สำคัญ
อ่า
อย่างสมมุติถ้าเทียนขายขาหมูอยู่ตรงเอกมัยทองหล่อแบบเราอะ
อ่า
เทียนก็เทียนก็ขึ้นราคาขึ้นมาได้ข้อสองก็คือเรื่องแบรนด์ครับคือ เราไม่ได้ขายแค่ข้าวกะเพราเราขาย experience ในการมากินกะเพราที่เผ็ดมาร์ค experience ในที่นี้คืออะไรหนึ่งคือเราทำ branding แข็งแรงมากเราซีเรียสมากเรื่องแบบเรื่องความเป็นเผ็ดมาร์คเผ็ดมาร์คต้องหน้าตาเป็นยังไงมากินแล้วเห็นภาพลักษณ์แล้วรู้ว่าเป็นเผ็ดมาร์คเลยใช่ไหมเราซีเรียสมากเลยเรื่อง branding แบรนด์ชัดเจนไหมสีแบรนด์คนเห็นแล้วจำได้ไหมคนมากินแล้วได้อะไรมากกว่าไปกินผัดกะเพรานี่คือเรื่องแบรนด์
อ่า
เรื่องของ experience ในการมา
อ่า
สามเรื่อง product เผ็ดมาร์คไม่ได้อยู่ดีผัดกะเพราแล้วเปิดร้านเลยขายห้าสิบบาท
อ่า
เผ็ดมาร์คผัดกะเพราโดยที่ไม่เปิดร้านทำ อาร์ แอนด์ ดี ปีหนึ่งอะกว่าจะยอมเปิดร้านออกมาเราต้องมั่นใจว่าเราผัดมาปีนึงแล้วจนมันดีที่สุดสำหรับเราเราถึงเปิด ถามเฮียโน้ตในฐานะคนทำอาหารปลาหมึกกี่กรัมนะ
ร้อยสามสิบ
เท่าไหร่นะคะ ร้อยยี่สิบ
เฮ้ยเห็นไหมเดาโคตรแม่นบอกเลยโคตรคุ้ม
ปลาหมึกร้อยยี่สิบกรัมข้าวร้อยกรัมปลาหมึกร้อยยี่สิบกรัมไข่เป็ดดาวที่คัดเฉพาะสวยๆไม่สวยไม่ดาวทิ้งนะกะเพรา พริกห้าชนิดในจานเนี่ย สามร้อยกรัมแล้ว
ใช่
ที่อื่นห้าสิบบาทกี่กรัมอ่ะกูถามเลย
ส่วนมากประมาณสักร้อยห้าสิบกรัมไม่เกิน
รวมข้าวนะนี่คือนี่คือทั้งจานรวมกันสามร้อยกรัมเนื้อสัตว์เยอะกว่ากะเพราทั่วไปเท่านึงถ้าใครฟังแล้วงงอาจจะแบบเราอาจจะบอกว่าเหมือนทุกวันนี้คนไปกินกาแฟตามร้านแบบ ร้านกาแฟดังๆอ่ะ มันก็แก้วหนึ่งแพงกว่ากาแฟโบราณหรือกาแฟข้างทาง แต่เขาอยากได้แล้วเขาอยากได้ experience หรือประสบการณ์ในการได้เข้าไปนั่งที่นั่น ได้ลองเมนูของที่นั่นได้อยู่ใกล้ชิดกับแบรนด์ที่ที่เขานั่นเขาสร้างมาเป็นระยะเวลานาน
Branding เขาออกมาทุกจุดเลย
อืม ไม่ได้ branding ออกหรอกกูขายจานด้วย
ขายจานด้วยเหรอ โอ้โห
อืม
เป็นเงินเป็นทองไปหมด
เราซีเรียสเรื่องทำแบรนด์มาก เราถึงมี Product แบบสติ๊กเกอร์เสื้อมีเสื้อยืด
จังมากแล้วเนี่ย
มีจานแม้กระทั่งจานเราก็ขายถามว่าขายดีขายดีเพราะอะไรเพราะคนเขากินแล้วเขารู้สึกถึง experience ในการมาไงเขาเลยอยากได้จานกลับไปเป็นที่ระลึก มันจะมีสักกี่ร้านที่แบบคนกินแล้วอยากได้จานอันนี้กลับบ้านอะ
แล้ว ดูราคานะเขาไม่ได้
เฮ้ยจานแพงเขาแม่งสกรีนทั้งใบเป็นลายของตัวเอง
ใช่ใช่แบบมันยังไม่พูดเลยนี่ก็ออกตัวไปก่อนไม่ไว้ใจกันบ้างเลย
กลัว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 ขายจานไม่ได้
อะไรนะคะ
เสื้อก็มีนะคะ
ถ้าเกิดว่ามึงซื้อ
สติกเกอร์มีสามแบบสี่แบบ
เป็นไงคือมัน
ฝรั่งฝรั่งซื้อจานกลับบ้านทีละสิบใบ
บอกเลยนะมันเป็นสิ่งที่คือ experience มันคุ้มค่าแล้วคนที่เขาซื้อส่วนมากอ่ะผมว่าเขาไม่ได้สนใจเขาต้องการให้ประสบการณ์นี้มันจดจำอยู่ในใจเรา
เฮ้ยทำไมวันแรกที่เปิดร้านคนถึงเต็มเลยอ่ะ
เผ็ดมาร์คเนี่ยใช้งบ marketing ในการทำแบรนด์แล้วก็ทำการตลาดทั้งหมด
เอาไป
จนถึงวันนี้สี่ปี ศูนย์บาท
เฮ้ย
ใช่ แต่มันเกิดจากมันเกิดจากหนึ่งก็คือหุ้นส่วนแต่ละคนนะครับ ผมเป็น นักวิจารณ์อาหารนักรีวิวนักชิมมาเป็นสิบปีแล้วพี่เทพก็เป็นคนที่ชอบกินข้าวนอกบ้านอุดหนุนร้านทุกร้านมา
มันต้นทุนเรานะ
ยี่สิบปีแล้วมาร์ควินก็เป็นยูทูบเบอร์ที่ไปรีวิวร้านให้เขาทั้งทั้งโลกแล้วเราสามคนไม่เคยเก็บเงินใครในการไปรีวิวเพราะนั้นเมื่อเราเปิดปุ๊บทุกคนก็อย่างเงี้ยน่ารักพร้อมใจกันมาโดยที่ ไม่ต้องใช้งบ marketing เลย เรียกว่าเรียกว่าเป็นเป็นสิ่งที่ ยิ่งให้ยิ่งได้อ่ะ
ผมว่าเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ทัศนคติของผู้ประกอบการเป็นหลักเลยนะคือทำธุรกิจมันก็ต้อง
แบบว่า
รู้จักคำว่าพึ่งพาช่วยเหลือกันนะ
อืม
บางทีมันจะบอกว่าอยู่คนเดียวมันคงอยู่ไม่ได้ มีแผนขยายสาขาไหนเพิ่มไหม
เราอยากรักษายอดขาย เท่านี้ ให้ยืนระยะได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยไม่ได้กะจะขยายให้ยอดมากขึ้นหรือว่า มีสาขามากขึ้น เพราะเรา ค่อนข้างซีเรียสเรื่องของ คุณภาพเรื่องของความสม่ำเสมอ consistency เราสำคัญมากเพื่ออะไรเพื่อจะรักษาแบรนด์มันไว้ให้แข็งแรงที่สุดแล้วฝันจริงๆเลยคืออยากให้คนมาซื้อแฟรนไชส์เราไปเปิดที่ต่างประเทศเรายังฝันเห็นเผ็ดมาร์คนิวยอร์กเผ็ดมาร์คลอนดอนเผ็ดมาร์คโตเกียวเผ็ดมาร์คฮ่องกงเผ็ดมาร์คสิงคโปร์อยากเห็นเผ็ดมาร์คไปตั้งอยู่ตามประเทศต่างๆแล้วให้ ประเทศนั้นๆรู้เลยว่าคนไทยกินอะไร
อืม
ใคร ใครอยากจะเป็น เจ้าของเผ็ดมาร์ค ก็ ก็บอกเขายังไม่เปิด <laughs>
วันนี้ต้องต้องไปแล้วแล้วมึงดูคน เดี๋ยวเรื่องมึงเจอร้านกูนะ
เทปนี้จะสั้นๆหน่อย
ใช่เพราะว่าแม่งไม่ได้จริงเขากดดันกูอะ
จะบอกว่า คือถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองทำแล้วยังไม่ได้ดีหรือแบบ ยังหาทางไปไม่เจอ อยากให้โฟกัสเป็นอย่างๆเผ็ดมาร์คผัดกะเพราความเผ็ดเดียวระดับเดียวเนี่ยอยู่ปีเต็มกว่าจะยอมขายแบบให้เลือกว่าเผ็ดอะไรเรายอมให้ลูกค้าไม่มี option ที่เขาต้องการดีกว่าเขาได้สิ่งที่เขาต้องการไปแล้วเล่นทำไม่ได้ดี เพราะฉะนั้น consistency สำคัญครับแล้วก็ branding สำคัญทำให้แบรนด์แข็งแรงไม่จำเป็นต้องสวยงามหรือว่าแบบสีสันสดใสแต่ทำให้แบรนด์ไม่มีชื่อเสียงในทางลบ ได้นานที่สุดก็พอ
คนธรรมดามีสิทธิ์จะ success ได้ขนาดพี่แทนบ้างไหม คนทั่วไป
โอ้กูไม่กลัวคำถามเหี้ยมากเลยว่ะ
กู กู เออคำถามมึง คำถามมาก ใครก็ตามที่คิดว่าเผ็ดมาร์คสำเร็จเพราะว่าเจ้าของร้านเป็นคนดังอ่ะ ให้ฟังไว้นะ พวกมึงไม่ได้ไม่สำเร็จเพราะพวกมึงไม่ดัง พวกมึงกระจอก พวกกูต่อให้พวกกูต่อให้ไม่ดังอ่ะพวกกูก็มีวันนี้กูตั้งใจทำไอ้
มันต้องจบแบบนี้
ก็ไม่ใช่
นี่มันเรายิ้มเปิดกันมันต้องแบบนี้คือฮีโร่นี่คือฮีโร่มันต้องแบบนี้
ไม่มี
รายการวันนี้สิ่งที่คุณควรจะรู้คือไม่ใช่ว่าคุณคิดว่าคนที่เขาแบบมีชื่อเสียงเป็นดาราดังแล้วไม่ทำมาประสบความสำเร็จความเป็นจริงมันอยู่ที่ตัวเราเองขวนขวายหาความรู้หรือเปล่าถ้าแค่มึงดูรายการกูเนี่ยวันนี้เทปที่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยมึงดูมาสิบเทปมึงก็รู้แล้วว่ามึงทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จหาเงินได้
ถูกต้อง
ใจต้องเปิดน้ำต้องไม่เต็มแก้วนะพี่น้องนะไม่ได้พูดไม่ออกรายการเพื่อจะบอกว่ากูเก่งกูรวยไม่ใช่นะประเด็นคืออยากให้ทุกคนน่ะ
ต้อง
ทำได้อะแต่มึงต้องแบบเปิดใจแล้วลองทำดูเป็นกำลังใจให้นะจุ๊บๆ
ค่ะสำหรับร้านเผ็ดมาร์คนะคะ ผลิตภัณฑ์ฮีโร่ของเรานะคะ ก็แนะนำเป็นอันนี้เลยค่ะ ถุงขยะนะคะ เป็นรุ่น anti bacteria ค่ะ สามารถช่วย anti bacteria ได้ตามนี้เลยค่ะ และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นถุงหิ้วใส่ แอล แอล นะคะ อันนี้ก็คือจะเหมาะกับร้านเผ็ดมาร์คมาก ๆ เลยนะคะ เนื่องจากว่าตัวถุงหูหิ้วอันนี้นะคะ สามารถสัมผัสอาหารได้โดยตรง โดยทำให้ลูกค้ามั่นใจในตัวคุณภาพของอาหารได้เลยค่ะ